ฉันจะไปเที่ยวทะเล มิสเตอร์ พี เอ อยู่ไหนไหนไหน
โอ้โห ตะโกนร้องเพลงสลั่นบ้านเชียว แต่งตัวซะเต็มยศเลยนะ จะไปทะเลอีกแล้วเหรอ
รอบนี้นะบอกเลยเราจะไปแหวกว่ายกลางฝูงปลาตกดึกนะจะเปิดแอร์ในบังกะโลให้เย็นฉ่ำไปเลยหายใจเต็มปอดคิดว่าให้มันสมกับเป็นวันหยุดยาวไปด้วยกันนะ
แล้วเกาะที่เต้จะไปเนี่ย มีไฟฟ้าใช้เพียงพอแล้วเหรอ เดี๋ยวก็บ่นอีก
นี่รู้ป่ะเนี่ยเขามีแผนส่งเสริมความมั่นคงเกาะท่องเที่ยวหลักทางทะเลของไทยแล้วไปอยู่ไหนมามานี่เล่าให้ฟังนี่
ประเทศไทยของเรามีสภาพภูมิประเทศ ภูมิอากาศ อาหารการกิน เหมาะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ผู้คนทั้งโลก ต่างก็อยากจะแวะเวียนมาสัมผัส พักผ่อนหย่อนใจสักครั้งหนึ่งในชีวิต โดยเฉพาะการท่องเที่ยวบนเกาะหลักทั้งหลาย เช่น เกาะสมุย เกาะเต่า เกาะกูด เกาะหมาก เกาะมะพร้าว เกาะนาคาใหญ่ ต่างก็มีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทำให้ความต้องการใช้ไฟฟ้าเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วย พี อี เอ จึงได้จัดสรรงบประมาณในการก่อสร้างสายส่งเคเบิลใต้น้ำ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถและความมั่นคงในการจ่ายไฟฟ้า รองรับกับความต้องการใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นของประชาชนบนเกาะท่องเที่ยวหลัก ช่วยให้เกิดการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ก่อให้เกิดการสร้างงาน และเพิ่มรายได้ให้กับประเทศ เพื่อรองรับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ เอ อี ซี ต่อไปอีกด้วย
แหมได้ยินข้อมูลแบบนี้เราก็สบายใจนะครับว่าทาง พี อี เอ นั้นห่วงใยและใส่ใจประชาชนและนักท่องเที่ยวที่อยู่ตามเกาะต่างๆของประเทศไทยจริงๆโอ้โหสุดยอดปะล่ะเอางี้ตกลงไม่ไปทะเลใช่ไหมไม่เป็นไรบิลค่าไฟอยู่ตรงนู้นฝากจ่ายค่าไฟด้วยนะได้ยินไหม ทะเลเรียกหาไปก่อนละบ๊ายบาย
เอ้า ฝากอีกแล้ว แล้วฝากแต่บิลเนี่ย แล้วเงินล่ะคุณเต้เมื่อไหร่จะฝาก